สวัสดีครับนานา ทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะพามาเปลี่ยนน้ำมันเฟืองท้าย รถ TFR นะครับ ในตัวนี้ผมใช้น้ำมันตัวนี้นะครับวาโวลิน แปดสิบ ดับเบิลยู เก้าสิบ ทำเองง่ายๆที่บ้านครับ เครื่องมือก็ อย่างแรกเลยก็ซื้อน้ำมันมา สามขวดนะครับสามลิตร ก็ชุดประแจบล็อก แล้วก็ถาดรอง แล้วเกวเติมนะครับ มันจะได้ไม่เลอะครับ เดี๋ยวผมพานานาไปถ่ายเลยนะครับ ทำเองง่ายๆที่บ้านนะครับ เดี๋ยวรอชมกันเลยนะครับ น็อตที่อยู่ข้างบนตัวนี้เป็นรูเติมนะครับ ส่วนตัวล่างก็เป็นรูถ่าย ถ่ายตัวนี้ออกเติมตรงนี้ นะครับ ในส่วนลูกบล็อกที่ใช้นะครับ เป็นเบอร์ยี่สิบสี่ ทั้งบนและล่างนะครับ นี่ครับ เบอร์ยี่สิบสี่ทั้งบนและล่างเลย นะครับ เดี๋ยวผมเดี๋ยวมาขันเลยนะครับผม เราก็ขันตัวข้างล่างออก เดี๋ยวเราก็ เตรียมถาดรองน้ำมันนะครับ ก็เริ่มขันออก แล้วก็มาคลายตัวบนนะครับ ให้อากาศดันน้ำมันออกมานะครับผม แบบนี้เลย เนี่ยน้ำมันก็จะไหลออกมา แล้วก็รอจนไหลจนหมดจนหยดสุดท้ายนะครับผม แล้วก็เติมน้ำมันใหม่เข้าไป น้ำมันเก่ายังใสๆอยู่เลยนะครับ ในของผมก็จะใช้ลม ช่วยเป่านะครับ อันนี้ไม่เหลือข้าวหยดแล้วนะครับ เมื่อกี้ผมก็เป่าไปบ้างแล้ว แล้วก็มาทำความสะอาดรูแล้วก็ขันน็อตใส่ กลับคืนเหมือนเดิม แล้วก็เติมน้ำมันเข้าไป แค่นี้นะครับ ง่ายๆครับทำเองที่บ้าน แค่ซื้อน้ำมันกับมีเครื่องมือ งาน ดี ไอ วาย เล็กๆน้อยๆนะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาขันน็อตกันเลย อันนี้นะครับอยู่ตัวล่าง แล้วก็เช็ดรูเตอร์รูถ่าย รูบนก็เช็ดไปเลยนะครับทำความสะอาด แล้วถ้าเช็ดสะอาดแล้วก็ขันน็อต ตัวล่างกลับคืนไปนะครับ ระวังมันปีนเกลียวนะครับ เดี๋ยวงานงอกเลยครับผม แล้วก็ใช้ประแจขัน ใส่ให้แน่นเลยนะครับ อย่าแน่นมากนะครับ เดี๋ยวพัง พอตึงมือนะครับ เดี๋ยวก็มาเติมน้ำมัน ต่อไปก็เป็นเติมเติมน้ำมันคืนไปนะครับ ผมก็จะใช้เป็นกลวยรอง แล้วก็เทน้ำมันใส่ไปนะครับ เติมจนมันล้นออกรูมานะครับ อ่าเมื่อกี้ได้ล้นรูเติมนะครับ ปรากฏว่า TFR ใช้ไม่เกินสองลิตรนะครับ ไม่เหมือนรถยนต์รุ่นใหม่ๆ ที่ใช้ไม่เกินสามลิตรนะ ก็สรุปเลยนะครับ ใช้ซื้อมาสองขวดก็พอแล้วนะครับ ก็รถผมไม่ได้บรรทุกอะไร ก็ใช้เบอร์นี้นะครับ ส่วนถ้าใครเป็นรถบรรทุกอะไรก็ใช้ให้หนืดกว่านี้นะครับ เดี๋ยวก็มาขันให้แน่น แล้วก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับสำหรับเฟืองท้าย เดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะมาถ่ายน้ำมันเกียร์ให้ดูนะครับ รถผมคันนี้ก็ TFR เปลี่ยนเป็นเกียร์ รีแม็กคอมมันเร็ว น้ำมันเครื่องกับน้ำมันเกียร์ใช้เหมือนกัน ผมก็ซื้อมาแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวผมทำคลิปให้ดูนะครับ อ่ะ ฝากไว้ด้วยครับ ขอบคุณครับ